สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราจะมา
cover เพลง
แจ๊ะเฮ้ย
เฮ้ย ไอสัตว์มึงชอบแจ๊อะไรเฮียไอมีเหตุผล
อะไรวะ ไอ้มีเหตุผลสัตว์
อ่า
เชิญรับฟังกันแล้วครับ
ฮักที่
เจ้าให้มา มันมีค่าสำหรับตัวอ้าย อ้ายบ่เคยสิทำร้ายมัน อ้ายนี้แค่เพียงเจียวตัวก่อนจนหัวสิมาพัวพัน โปรดอย่ามาทิ่มความฝันที่อ้ายเลยนะ บ่เคยให้ใจกับไผ ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า ผู้แซ่ผู้สาวบ่เคยสิหัวซา แต่ต้องยอมรับความเป็นจริง เพื่อผู้หญิงที่อ้ายเห็นค่า ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามา ดูแลให้ดี สำหรับอ้ายและเจ้านั้นมีค่า ที่ผ่านมาอ้ายฮักเจ้าจริง ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อ้ายนั้นมี อยากให้ปากเรียกเธอว่าแฟน เดินควงแขนสักครั้งก็ยังดี อยากให้ฮู้ว่าที่เฮ็ดแบบนี้อ้ายมีเหตุผล